สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะคะ ก็เลยจะมารีวิวสิ่งนี้กัน อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยได้มาฟรีนะคะ เพราะว่าทางบริษัทของ JIA JIA เนี่ยเป็นคนจัดส่งมาให้ เอาไว้สำหรับใส่ท่อช่วยหายใจเนาะ ก็เดี๋ยวขอรีวิวให้ดูเลยแล้วกันว่าในกล่องหรือในเซตเนี้ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะเคลมว่ามันเป็น Dispossible endotracheal tube set ถ้าเกิดเราออกแอมหรืออะไรที่จะต้องฉุกเฉินแล้วต้องใช้ มีแค่เซตนี้เซตเดียวเราต้องใส่ tube เนี่ยก็คือสามารถเปิดเซตนี้ใช้ได้เลยนะคะ อันแรกก็มาดูก่อนว่าตัวในเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เขาก็จะเขียนให้ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยของเจียเขาก็จะมีเป็นเอ่อ direction ไว้ให้ว่าให้ทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ blah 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 นะอันนี้เรามาแกะดูเลยดีกันว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ประโยชน์ของตัว Dispossible ในช่วงนี้ก็คือว่าถ้ามีเคสที่สงสัยโควิด แล้วเราต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจข้างนอกโรงพยาบาลเนี่ย ก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปได้เลยนะคะเซตตัวนี้ มันก็จะทำให้เราก็ปลอดภัย ทีมงานก็ปลอดภัย เพราะว่าไม่มีการเอากลับมาใช้ซ้ำคนไข้คนใหม่ก็ปลอดภัยเช่นกัน เซตโอ้ห่อมาดีนะ จะถูกห่อมาในผ้าเหมือน โอ อาร์ เลย เป็นเซตแบบสำหรับผ่าตัด surgery เลยโอ้เปิดมาอย่างว่ามีตามที่บอกไปเลยนะคะ ลงมาในแพ็กเกจที่ค่อนข้างดูดีมากๆ มันเป็นล็อกของเขาอยู่แล้วอะสวยเชียวมาดูถุงมือ เจ็ดจุดห้า อ๋อ แต่ข้างนอกเขียนเจ็ดเนาะ แต่ก็คงไม่มีปัญหา เอาแต่นี้มันเป็นเบอร์ เจ็ดจุดห้า จริงๆ โอ้ ค่อนข้างใหญ่สำหรับผู้หญิง ก็ใส่ได้ ใช้ได้ แต่ของเรามันต้องหลวมแน่ๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงใส่ มันอาจจะเลือกเบอร์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องลองถามตรงบริษัทเขาดู ส่วนอันนี้ก็เป็น tube อ๋อ มันก็เป็น tube ที่เราใช้ในโรงพยาบาลจริงๆเลย มี stylet ให้มากับตัว tube แล้วก็มี syringe สิบซีซีจริงๆด้วย แล้วก็ลอง test ดูก่อนว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า ในนี้เขียนว่าให้ blow puff ไปเท่าไหร่ อ่ะ ไม่ได้แจ้ง เราก็ blow puff ตามปกติของเราประมาณ ห้าซีซี ไม่รู้ว่าใช้ได้นะคะ ขนาดที่ให้มาก็คือขนาด เจ็ดจุดห้า นะ Oropharyngeal เบอร์นี้เป็นเบอร์เก้า เบอร์เก้าก็เป็นไซส์ผู้ใหญ่เนาะ เบอร์เก้า น่ารักมาก ตัวนี้เป็นตัว strap tube ไม่เคยเล่นเหมือนกัน คิดว่าถ้าใส่ tube ไปแล้ว สิ่งนี้มันน่าจะต้องอยู่ในปาก tube ก็จะอยู่ในปากอย่างนี้ เราก็เดี๋ยวลองทำให้ดูก่อน หมุน ล็อก tube ไว้ tube ก็จะได้ไม่เลื่อนนะคะ tube มันก็จะแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น holder และตัวนี้ก็จะเป็น laryngoscope นะคะ ก็มีสายอยู่ตรงนี้ ลองใส่ดูกัน ใส่ดูก็มีไฟออกมาจริงๆด้วย น่าจะใช้ ซึ่งก็น่าจะใช้ได้จริง แต่เสียดายที่มันไม่ได้เป็นวิดีโอ laryngoscope นะคะ ที่มันเป็นแบบแบบ direct เนาะเขาบอกว่าของเขามีวิดีโอ laryngoscope ด้วย ลองไปดูกันในตัววิดีโอเขาเองอีกทีแล้วกัน แต่แค่อันนี้ก็รู้สึกว่าเบา แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหา การหักไม่น่าจะหัก ถ้าคนไข้สู้ก็น่าจะดี ไม่น่าจะทำให้มันมีการบาดเจ็บมากขึ้น เพราะว่ามันไม่บาดปากเหมือนกับที่มันเป็นเหล็กนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาสิ่งประดิษฐ์อันใหม่มาให้ดูเนาะของบริษัทเจียนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์ใส่ท่อช่วยหายใจแบบ Dispossible ถ้ามีใครสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปที่ ไลน์ หรือว่าใน คิว อาร์ Code ตั้งแต่ต้นได้เลยค่ะ